ต่อไปจะเป็นการ test โปรแกรมนะครับ โดย เราจะทำการ shift ตัวเลขนะครับค่า Z นะครับเราใช้ tool เบอร์1นะครับเราก็ shift ตัวเลขขึ้นไปเลยจะเอาสูงเท่าไหร่อยู่ที่เรานะครับ50 จุดแล้วกดยืนยันเข้าไป นะครับ แล้วก็ Y อีกทีหนึ่ง นะ ทีนี้ในตัวโปรแกรม นะครับ cancel ก่อนนะครับ เวลาที่เราโหลดข้อมูลนะครับนะให้ทำการเสียบ USB ก่อนนะครับ เข้าไปนะ เสร็จแล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับไป Memory เลื่อนมาช่อง USB นะครับ รอจนกว่าให้มันโชว์นะครับ ตัวเลขตัวนี้ นะครับ ขยับไปขยับมา รอนิดนึงนะครับ ยังไม่อ่านนะครับ แล้วก็กด enter เพื่อจะให้นะครับ โชว์ข้อมูลของเรา เสร็จแล้วเราก็เลื่อนมาที่โปรแกรมที่เราต้องการนะครับ กด select โปรแกรม นะครับ คือเลือกโปรแกรมที่เอาไปรันโปรแกรมนะ ทีนี้เวลารันโปรแกรมนะครับ Rapid 25% นะครับ เสร็จแล้วกด Cycle Start ครับ อันนี้เป็นการ test นะครับการเดินลมนะครับเช็คว่าโปรแกรมเราถูกต้องไหมนะครับ ครับผม